เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel และตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V อีกแล้วนั่นเองสำหรับวันนี้วันพฤหัสบดีมีการอัปเดตมากมาย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันทีละเรื่อง อัปเดตแรกมีการเพิ่มกิจกรรม OFIO เข้ามาในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆสามารถมากด gameplay ตรงนี้ได้เลย ส่วนวิธีการเล่นในโหมด OFIO นี้ผมจะทำคลิปแยกในคลิปต่อไป ใครที่อยากจะรู้ว่าเล่นยังไง รอติดตามในคลิปต่อไปได้เลย อัปเดตที่ 2 มีการเปิดให้สุ่มลูกแก้วกาชาลูกใหม่ล่าสุดเรียบร้อยแล้ว เป็นกาชาลูกที่ 3 ของซีซั่น 25 และถือว่าเป็นลูกสุดท้ายแล้วด้วย กาชาลูกนี้จะประกอบไปด้วย skin ทองแบบ limited ของดีมวิทหรือแม่มดแห่งความฝัน skin ม่วงส skin ประกอบไปด้วยของกีตาวิทยาและพอสเปกเตอร์สำหรับการสุ่มกาชาผมสุ่มเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดใครอยากดูสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวผมจะลงคลิปการสุ่มกาชาแยกมาให้ อัปเดตที่ 3 ของวันนี้นั่นก็คือมีการเปิดขาย skin ทองของตัว Little Girl พร้อมกับเครื่องประดับสีม่วง ใครที่อยากได้ก็จับจองได้เลย อัปเดตที่ 4 นั่นคือเรื่องฟรีๆที่ทุกคนจะสามารถได้รับ อย่างแรกครับให้เราไปที่ทางด้านของหน้ากิจกรรมก่อน จากนั้นไปที่หัวข้อ Login and Share จะมีทางด้านของรางวัลให้เราได้รับกันอยู่ด้านขวามือ ถ้าเกิดใครล็อกอิน 500 วันจะได้แท็กฉายา จะได้กรอบรูป และจะได้จิ๊กซอว์888 จิ๊กซอว์แต่ถ้าเกิดใครล็อกอิน 1,000 วันจะได้ทางด้านของหลอดไฟ 888 หลอดไฟ กรอบรูป แล้วก็จิ๊กซอว์888 จิ๊กซอว์ส่วนใครที่ล็อกอินถึง 1,500 วัน จะได้ทางด้านของตัวหลอดไฟ 888 หลอดไฟ กรอบรูป แล้วก็จะมีทางด้านของจิ๊กซอว์ด้วย โดยกรอบรูปในรอบนี้จะมีแอนิเมชันหรือว่ามีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมเข้ามาครับ ด้านซ้ายจะเป็นปราสาทสีดำ ด้านขวาเป็นอีกา ด้านบนเนี่ยมีก้อนเมฆสีดำแล้วก็มีประกายของตัวสายฟ้าเกิดขึ้นมาด้วยนั่นเอง บอกเลยว่าสวยงามมากๆ ใครที่ล็อกอินถึง 1,500 วัน อย่าลืมมารับทางด้านของรางวัลด้วยสำหรับทางด้านของสายฟรีได้รับของรางวัลไปแล้ว สายเติมจะไม่ได้ได้อย่างไรครับ ทางด้านของ Memory Recharge Gift มีของรางวัลเพิ่มเติมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เติม Echo หรือกระดุมแดงไปถึง 250,000 กระดุมแดง หรือตีเป็นเงินไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 130,000 บาทครับ จะได้รับเครื่องประดับหมึกแดง ซึ่งจะเป็นระดับ A แบบ Limited ด้วย มีรูปโปรไฟล์ มีกรอบรูป มีเอฟเฟกต์กรอบรูป และหลอดไฟอีก 3,000 หลอดไฟ โดยในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเอฟเฟกต์ของเครื่องประดับหมึกแดง หรือเครื่องประดับระดับ A แบบ Limited ให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนั่นเอง ของรางวัลจะไม่ได้หมดแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับนักเติมใครที่เติมไปแล้ว 300,000 Echo หรือตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ 160,000 บาท จะได้รับเฟอร์นิเจอร์ระดับ S หรือระดับสีทองแบบ Limited ไปด้วย มีเอฟเฟกต์กรอบแชท มีแท็กฉายาใหม่ มีกรอบแท็กเคลื่อนไหวได้ และมีหลอดไฟอีก 5,000 หลอดนั่นเองครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูด้วยครับว่ากรอบรูปเป็นยังไงเอฟเฟกต์ต่างๆเป็นยังไง รวมถึงเครื่องประดับต่างๆ เป็นยังไงกันบ้าง เริ่มต้นเราไปดูกันที่กรอบรูปรูปโปรไฟล์แล้วก็พวกกรอบเอฟเฟกต์แชทต่างๆก่อนเลยแล้วกันทางด้านของรูปโปรไฟล์เนี่ยเราเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดทางด้านของมุมขวาบนที่เป็นรูปทางด้านของฟันเฟืองอยู่ครับทางด้านของรูปที่มีการเปลี่ยนแปลงไปครับจะเป็นรูปแบบ dynamic นะฮะเมื่อเรากดเข้ามาแล้วครับก็จะเจออยู่ฮะจะเป็นตัว novelist นะหรือนักเขียนนิยายนะครับผมในการเปิดหนังสือแล้วก็เป็นประมาณนี้นั่นเอง ส่วนทางด้านของเฟรมหรือว่ากรอบรูปจะอยู่ในโหมดของ special นะฮะเดี๋ยวผมขอเลื่อนหน่อยนี่คือผมใส่ไว้อยู่แล้วนะครับจะเป็นกรอบสีทองนะแล้วก็มีดอกกุหลาบอยู่นั่นเองคราวนี้เรามาดูทางด้านของตัวเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกัน2อย่างนะฮะอันแรกเนี่ยจะมีการไหลแสงสีทองจากขวาลงมาซ้ายล่างนะครับผมส่วนเอฟเฟกต์อันใหม่ล่าสุดเนี่ยจะเป็นจากล่างแล้วก็มีทางด้านของเอฟเฟกต์สีทองเลื่อนขึ้นไปด้านบนก็เลือกเอาว่าจะเอาแบบไหนแต่ว่าสวยทั้ง2อันเลยนั่นเองนะครับคราวนี้เรามาดูกันที่ฉายาหรือว่าแท็กกันบ้างครับสำหรับแท็กก็มาทำการเปลี่ยนในหน้าโปรไฟล์เหมือนกันเลยนั่นเองซึ่งแท็กนี้ถ้าเกิดชื่อภาษาไทยจะมีชื่อว่าหมื่นเสียงสะท้อนจะเป็นระดับ S หรือระดับสีทองซึ่งผมมีอยู่อันเดียวเลยนะอันอื่นจะเป็นสีม่วงแล้วก็สีฟ้าธรรมดานั่นเองครับใครที่อยากได้ก็เติมเงินให้ถึงแล้วก็มาเลือกใช้ตรงนี้ได้ต่อไปเราไปดูเอฟเฟกต์ในหน้าของการแชทกันบ้างนั่นเองนะฮะจะมีทางด้านของรูปฟันเฟืองอยู่ตรงแชทมุมขวาบนแล้วกดที่ฟันเฟืองไปได้เลยนะฮะเมื่อกดเข้าไปแล้วครับจะมีให้เราเลือกได้ว่า notify หรือการแจ้งเตือนเนี่ยจะเลือกไปแบบไหนตรงนี้ก็คือเราสามารถเลือกได้เลยนะครับผมต่อมาเรามาดูทางด้านของเอฟเฟกต์ของกรอบด้านหลังของแชทครับผมก็จะเลือกได้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันแต่ว่าอันล่าสุดเนี่ยจะเป็นตัวผีเสื้อบินๆอยู่ตรงนี้นั่นเองเราก็กด use ไปได้เลยและในส่วนสุดท้ายนั่นก็คือไฮไลท์ของตัวฉายาหรือว่าแท็กครับจะอยู่เมนูด้านล่างสุดเลยจากเดิมเนี่ยฉายาของเราจะไม่มีไฮไลท์หรือจะไม่มีกรอบแบบนี้แต่เมื่อเราใส่ตรงนี้เข้าไปครับจะมีกรอบทำให้ฉายาของเราเนี่ยเด่นชัดมากขึ้นนั่นเองคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองพิมพ์กันหน่อยฮะว่าข้อความของเราจะเด่นกว่าคนอื่นจริงๆหรือเปล่านะครับผมผมจะพิมพ์คำว่าฮัลโหลแล้วกันฮะง่ายๆเลยนั่นเองเมื่อเราพิมพ์เรียบร้อยแล้วก็กดส่งไปได้เลยเดี๋ยวผมขอเลื่อนมานิดนึงจะเห็นได้เลยฮะว่าข้อความของเราจะมี pop-up มีความเด่นกว่าคนอื่นพื้นหลังของข้อความหรือว่าทางด้านของตัวฉายาของเราก็จะมีกรอบไฮไลท์อยู่บอกเลยว่าโดดเด่นเป็นสง่ามากๆแล้วก็จะทำให้หลายๆคนเนี่ยโฟกัสกับข้อความของเรามากขึ้นนั่นเองฮะคราวนี้เราไปดูเฟอร์นิเจอร์ระดับ S แบบ Limited กันบ้างครับเฟอร์นิเจอร์ชิ้นนี้มีชื่อว่า Song of the Nightingale โดยครั้งแรกที่ผมเห็นเนี่ยผมนึกว่าศาลเจ้าแม่ Nightingale ครับเอาไว้ขอหวยอะไรประมาณนั้นเพราะว่าเมื่อเรากดปฏิสัมพันธ์หรือ interact ไปแล้วครับมันจะมีทางด้านของตัวเลขหมุนๆๆกันอยู่คล้ายๆกับพวกลอตเตอรี่พวกเสี่ยงโชคเหมือนจะใบ้หวยเราหรือเปล่าแต่จริงๆมันไม่ใช่นะมันคือการบอกจำนวนเหรียญแดงหรือว่า Echo ของเราที่เราเติมไปทั้งหมดนอกจากบอกจำนวน Echo ที่เราเติมไปแล้วยังมีเสียงเพลงบรรเลงมีทางด้านของบรรยากาศต่างๆบอกเลยว่าหวานละมุนมากๆเลยนั่นเองใครที่อยากได้ทางด้านของเฟอร์นิเจอร์ Song of the Nightingale เนี่ยคุณจะต้องเติมเงินไปถึง 160,000 บาทนะคุณถึงจะได้ทางด้านของเฟอร์นิเจอร์ชิ้นนี้มาตกแต่งห้องพักของคุณเราไปดูกันต่อกับเอฟเฟกต์เครื่องประดับชิ้นใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่าหมึกแดงหรือว่า Red Ink เครื่องประดับชิ้นนี้เป็นระดับ A Limited ใครอยากได้จะต้องเติมเงินให้ถึงยอดที่เขากำหนดถึงจะได้รับทางด้านของเครื่องประดับชิ้นนี้ไป ความพิเศษก็คือเครื่องประดับชิ้นนี้จะใส่ได้ทุกตัวละครไม่ว่าจะเป็น Hunter หรือแม้แต่ Survivor เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ในฝั่งของผู้รอดชีวิตหรือว่า Survivor ก่อนเลยละกันเอฟเฟกต์ตรงนี้ครับจะอยู่ที่ Emoticon นะครับผมเมื่อเรากดการแปะสติกเกอร์หรือการกดท่า emote ต่างๆมันจะมีสัญลักษณ์เพิ่มเติมขึ้นมาจะเป็นสีแดงๆที่ทุกคนได้เห็นเมื่อเรากด emote ครับมันก็จะมีทางด้านของสัญลักษณ์ติ๊กถูกขึ้นมาเป็นสีแดงแบบนี้หรือจะเป็นเหมือนเครื่องหมายตกใจแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งบอกเลยว่าเอามาปั่นป่วนแล้วก็กวนประสาทฝ่ายตรงข้ามแบบล้วนๆเลยนั่นเอง จะทำหน้ายิ้มก็ได้เวลาเราจุกไป หรือจะทำแบบว่าสู้ๆนะ hunter ก็ทำได้เหมือนกัน หรือจะบอกว่าเยี่ยมยอดไปเลยครับพี่ครับ ก็ทำได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ คราวนี้เราสลับมาที่ฝั่งของ hunter หรือผู้ไล่ล่ากันบ้างครับ ก็เรามาเริ่มกันที่ทางด้านของ skin แม่งูกันเลยแล้วกัน ทางด้านของตัวดีวิทเนี่ยจะมีความแตกต่างจาก hunter ตัวอื่น เพราะว่าร่างหลักหรือว่าร่างแม่เนี่ยจะไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์ของเครื่องประดับหมึกแดงได้ เมื่อเรากดทางด้านของ emote ขึ้นมาจะเห็นเลยว่าจะไม่มีสัญลักษณ์สีแดงขึ้นเหมือนเมื่อสักครู่ แต่ทางด้านของเอฟเฟกต์ตัวนี้จะไปอยู่ที่ทางด้านของตัว follower หรือว่าร่างติดตามทุกๆร่างนะครับ เมื่อร่างลูกกดท่า emote ขึ้นมาก็จะมีสัญลักษณ์สีแดงเกิดขึ้น ก็จะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับทางด้านของ Survivor เลย เราไม่สามารถสลับทางด้านของตัวเอฟเฟกของการติ๊กถูกการทำเครื่องหมายตกใจหน้ายิ้ม หรือว่ากดนิ้วโป้งเนี่ยเราจะสลับไม่ได้นะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการให้ทางด้านของเอฟเฟกต่างๆที่มันเป็นสีแดงเนี่ยเข้ากับ emoticon หรือว่าสติกเกอร์อันไหน ต้องไปตั้งค่าในสติกเกอร์หรือว่าทางด้านของ emoticon แทนนั่นเองนะครับ นี่คือเป็นเอฟเฟกที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ล่าสุดนะฮะ ใครที่อยากได้ก็ต้องเติมกระดุมแดงหรือ Echo ให้ถึง 250,000 Echo ครับ หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 130,000 บาทนะครับผม แต่ก็มันก็ไม่ได้ช่วยให้เราเล่นเก่งอะไรขึ้นมาครับ แค่แบบเท่ๆ กวนๆ ก็แค่นั้นเองนะครับผม อ่ะ วันนี้ข้อมูลครบถ้วนครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นโหมดการเล่นออฟิโอนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมน่าจะจากลาทุกคนไปก่อน ก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม mobydick Channel วันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริง bye bye สวัสดีครับ
Savannah.